สวัสดีครับ นี่เลยวันนี้ เอามาให้ท่านได้เห็นเลยนะกันนะครับ
เอาปิดไฟด้วย เดี๋ยวปิดไฟนี่
ว่าวิธีการส่องไข่มันเป็นยังไงนี่ตู้เรา นะครับ ที่ กำลังฟักอยู่นะครับกะว่าจะออกในประมาณสักวันที่ 20 เมษายนนะครับ ส่องโดยคุณภรรยาผม นี่
เอา
มีเชื้อไหมอันนี้มีเชื้อนะครับ อันไหนไม่มีเชื้อเราจะคัดออกนะครับ ดู อันนี้มีเชื้อ นี่แบบนี้คือมีเชื้อนะครับ
เราจะไว้ตรงไหนวะ
นี่ ดูนะครับแบบนี้คือ ไข่ที่มีเชื้อนะครับ นี่เลยเป็นไข่ที่มีเชื้อนะครับ สังเกตดูง่ายๆนะครับไข่ที่มีเชื้อจะเป็นไข่ ลักษณะที่เป็นใยนะครับเป็นใยเลือดนะครับนี่ดูอย่างนี้นะครับ นี่มีเชื้อแน่นอนนะครับแบบนี้เลย มีเชื้อสิ เนี่ยนะครับ แต่นี้เราจะกับไข่เช้าเย็นนะครับกับไข่ที่เช้าเย็นนะครับ มีเชื้อ นี่อย่างนี้นะครับเราจะส่องกันแบบนี้เลย ฟองต่อฟองนะครับ กี่ละฟองก็ว่ากันไป ทำไมหนูไม่คัดไข่ที่ไม่มีเชื้อออกก็เอาในนั้นไว้
เอามันก็กิ้งมาหากันเหมือนเดิมอ่ะ
เนี่ยเราจะคัด ไข่ที่มีเชื้อไว้นะครับ
มันไม่ใช่ถาดหลุมมันก็กิ้งมาหากัน
ขอดูชัดๆอีกทีนึง ให้แฟนเพจได้ดูนะครับไข่ที่มีเชื้อจะเป็นแบบนี้นะ นี่เลยนี่เลยนี่เลย เบาๆคุณเมีย เดี๋ยวเชื้อมันจะขาดมันต้องใช้ความเบาๆมาก นะครับอย่าใช้ความรุนแรงนะครับ เพราะว่าถ้าเราทำแรงเดี๋ยวเชื้อมันจะขาด ใยมันจะขาดนะครับ ไหนขอดูแบบที่ไม่มีเชื้อหน่อยสิ นี่นะครับ อันนี้คือไม่มีเชื้อนะครับ นี่แบบนี้ไม่มีเชื้อ โอเค ดูไปด้วยกันนะครับ อันนี้ก็ไม่มีเชื้อนะครับ มีปะ
ไม่มี
ไม่มี นะครับ เราก็จะคัดแบบประมาณนี้นะครับ นี่มีเชื้อจะเป็นแบบนี้ครับ มีเชื้อ นะครับ นี่คือวิธีการส่องไข่เชื้อนะครับ หลังจากที่เราเอาเข้าตู้ฟัก 8 วันนะครับ 8 วัน 9 วัน 10 วันจะเป็นประมาณนี้นะครับ เราจะสังเกตเชื้อได้ง่าย ๆนะครับ ที่ผมได้ให้ท่านได้รับชมนะครับ แต่ไข่ที่มีเชื้อเราก็จะค่อยๆนะครับละมุนละม่อมนะครับ ไม่ทำให้รุนแรงนะครับ ถ้าเกิดเราทำรุนแรงเดี๋ยวเชื้อมันจะขาด เชื้อมันจะขาดใยมันนะครับ เป็นเส้นเลือดนะครับ ที่ท่านได้รับชมได้เห็นอยู่นะครับ นี่ อันนี้เราทำเพราะว่าเป็นความชำนาญนะครับ ตู้ฟักนี้ เป็นตู้ฟักที่เราประดิษฐ์ขึ้นเองนะครับ ตู้ฟักซื้อเราก็มี อันนี้เราก็กะว่าแบบโอ้ เอา 50-50 เลยแหละนะครับ กับไข่เช้าเย็นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับ